สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องดูแล้วรวยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาลงลาวพัฒนาให้นะครับในงวดวันที่ หก พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ออกวันนี้นะครับตอนเย็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ คำเตือน ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ชุดสามตัวก็จะมี หก แปด สองนะครับ หกแปดสองเป็นชุดสามตัวบนนะครับ ส่วนสองตัวบนล่างนะครับ บนล่าง หวยเรางวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับเพราะ ไม่มีเวลาลงติดปัญหาเรื่องงานนะครับ ก็จะมีแค่หกชุดนะครับ หกสอง แปดสอง หกเก้านะครับ แปดเก้า หกแปด อีกตัวหนึ่งก็คือสองห้านะครับ มีหกชุดนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ลงให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้าและไม่หลุดนะครับมีหกสอง แปดสอง หกเก้า แปดเก้า หกแปด สองห้านะครับ ชอบชุดไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับ เน้นให้สามชุดนะครับ แปดสอง หกสอง หกแปดนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หก เย็นนี้นะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ลาวพัฒนานะครับ